สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎคลิปความรักมาแล้วนะจ๊ะและภาพรวมชีวิตค่ะประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ราศีกรกฎนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมค่ะ คุณสามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะแต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะก็อาจจะไม่เป๊ะปังเหมือนกับที่คุณมาดูดวงส่วนตัวค่ะติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ที่ Line แอดนะคะ Line แอดนะคะ998ค่ะ WQAIT นะ @998 WQAIT ค่ะ ช่วงวันที่ 9 นะคะ กรกฎาคมถึง 22 กรกฎาคม 2516 นะคะเก๋เดินทางไปปฏิบัติธรรมนะจ๊ะ เริ่มงานอีกครั้งหนึ่งนะคะวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 ค่ะขอเป็นเพื่อนสมาชิกนะคะมีส่วนร่วมในบุญกุศลร่วมกันค่ะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นการมองเห็นของช่องให้ช่องเก๋ให้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ เอาละทีนี้เราเข้าเรื่องของเรากันเลยนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะต้องบอกว่าในเรื่องราวพลังงานชีวิตของชาวกรกฎเนี่ยมีพลังงานของไพ่สี่ไม้นะคะก็น่าจะเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะโดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักค่ะสัมพันธภาพนะคะ ในที่นี้อาจจะหมายถึงความมั่นคงในเรื่องราวของความรักก็ได้ นะสี่ไม้นะคะการวางแผนนะคะเรื่องของครอบครัวนะคะการพัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆนะคะ ในช่วงนี้ชาวกรกฎกำลังจะมีข่าวดีหรือเปล่าคะท่านไหนกำลังจะมีบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของการมั่นหมายแต่งงานนะคะการแพลนอนาคตร่วมกันนะคะหรือหลายท่านหลายคนอาจจะได้หลุดจาก friend zone มาเป็นแฟนจริงเรียบร้อยแล้วก็ได้นะก็ ต้องขอแสดงความยินดีกันไว้ด้วยเลยล่วงหน้าเลยนะจ๊ะ หรืออาจจะมีช่วงเวลานะคะที่จะมีการวางแผนอะไรร่วมกันก็ได้บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการได้ไปเที่ยวด้วยกันใช้เวลาใช้ความสุขร่วมกันนะคะมีช่วงเวลาที่ happy happy อะค่ะ คุณเองคุณชาวกรกฎช่วงนี้เป็นไพ่ราชินีถือดาบเลยนะคะค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นกับตัวเองมากๆทีเดียวนะคะเด็ดเดี่ยวในตัวเองนะคะหรือเป็นช่วงเวลาที่จะเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะเพราะมันมีไพ่ของ The Lover ด้วยนะคะเป็นเรื่องราวของการเลือกความรักที่ดีนะคะเลือกความสุขที่ดีให้กับตัวเองค่ะ เป็นความรักที่มั่นคงนะคะเป็นความรักที่อาจจะมีการพัฒนานะคะเป็นเรื่องราวของอนาคตข้างหน้าค่ะนะหรืออาจบางคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้พบเจอใครนะคะ แต่ว่าเป็นช่วงเวลาของการวางแผนให้ตัวเองว่าข้างหน้าเราจะไปยังไงทำอะไรบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนชีวิตนะคะที่จะเกิดขึ้น6เดือนนับจากนี้ด้วย ไพ่มือถือเหรียญนะคะคุณอาจจะได้พบนะคะได้พบเจอนะคะเรื่องราวของความรัก ในอนาคตข้างหน้าก็ได้นะมีโอกาสเลยนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีแล้วนะคะอาจจะมีความรักเข้ามาระยะหนึ่งแล้วนะคะ มีการได้เริ่มต้นนะคะเรียนรู้กันนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นจากพื้นฐานการทำความรู้จักกันการเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็ได้นะคะแต่ทุกอย่างมันก็อาจจะเป็นไปด้วยความมั่นคงนะคะก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะแต่จะดูแล้วเนี่ยเขาต้องเรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายทีเดียวนะ อันนี้แหละสำคัญมากๆกับความเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยแหละค่ะนะ แล้วก็ช่วงนี้ในเรื่องราวของความสัมพันธ์มีพลังงานของไพ่8ไม้นะก็พยายามนะคะจะแสดงออกถึงความจริงใจและก็จริงจังที่มีให้แก่กันด้วยนะคะ หรือเป็นการพัฒนากันไปอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่หลายคู่หลายคนเนี่ยอาจจะเป็นความรักนะมีไพ่ The Chariot นะคะอาจจะเป็นความรักที่อยู่ไกลกันนะคะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นกันนะคะอาจจะต้องห่างกันในเรื่องราวของระยะทางหรือบางคนทำงานคนละที่คนละจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการคิดถึงกันด้วยก็ได้นะหรืออาจจะต้องห่างหายจากด้วยจากภารกิจอะไรไปสักช่วงหนึ่งนะคะอาจจะไม่ได้ค่อยได้พบได้เจอกันก็คิดถึงกันนะคะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มีความต่างกันเยอะๆนะคะเรื่องราวเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ไพ่ในลักษณะแบบนี้ด้วยพลังงานของไพ่ดีๆเนี่ยรายล้อมก็เรียกว่ายอมรับในเรื่องราวของความต่างเคารพในเรื่องราวของความต่างแล้วก็ไม่ได้เอาเรื่องราวของความต่างนะมาทำให้เกิดปัญหาพยายามไม่ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องราวของชีวิตคู่นะคะหรือในเรื่องราวของความสัมพันธ์คือเข้าใจตรงจุดนี้นะคะ พวกคนเราบางทีมันจะเกิดมันคนมาเรามาจากต่างที่ต่างถิ่นกันมันมีเรื่องราวของความแตกต่างกันได้แต่พอเราเข้าใจตรงจุดนี้เนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะดำเนินเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็เป็นการเคารพซึ่งกันและกันด้วยนะหรือเป็นไพ่ที่เราอาจจะตอนที่เจอกันเนี่ยเราก็เป็นตัวตนของเราซึ่งกันและกันไม่ได้แอปไม่ได้แอปแอใส่กันนะคะดังนั้นต่างฝ่ายต่างเห็นมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดีของกันและกันมาแล้วมันอาจจะเป็นไพ่ของการยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนต้องเป็นแบบนี้ได้แต่ถ้าเรามี mindset ความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะปรับใจเราไปอยู่ตรงจุดนั้นนะ ได้เช่นเดียวกันนะคะเขาเรียกว่ามันเป็นช่วงเวลาของการหรือใครที่มีคู่ที่อยู่ไกลช่วงนี้อาจจะมีการวางแผนจะนัดมาเจอกันเขาไม่มาคุณก็จะไปอย่างเงี้ยนะการเดินทางก็ได้นะคะทั้งในทั้งใกล้ทั้งไกลในประเทศต่างประเทศนะมีสิทธิ์มาเจอกันได้ทีเดียวค่ะ ช่วงนี้นะมันมีไพ่ดีๆขึ้นนะทั้ง8ไม้6ไม้4ไม้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมือนจะได้รับข่าวดีอะไรสำหรับชาวกรกฎด้วยนะคะในเรื่องราวของความรักนะก็เรื่องของการที่บอกค่ะพัฒนาอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อให้ไปสู่เขาเรียกความสุขนะคะที่ดีสำหรับคุณนะทีนี้มันมีไพ่ของการความเครียดอยู่ด้วยถามว่ามันอาจจะมีเรื่องราวของการคิดจะตัดสินใจอะไรด้วยนะคะการเลือกนะคะ ใครที่ยังอาจจะยังมีความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือนอารมณ์แบบ The Moon นะคะแปดดาบกำลังแบบละล้าละลังนะคะว่าจะเอายังไงดีจะไปในทิศทางไหนดีหรือจะเลือกไปยังไงดีเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่กำลังจะตัดสินใจนะคะเพื่อทำทุกอย่างให้มันชัดเจนลงไปนะคะส่วนใครที่ไม่ชัดเจนอะไรกับคุณน่ะเหมือนคุณให้โอกาสให้เวลามานานแล้วเนี่ยหรือว่ารออะไรบางอย่างเนี่ยคุณก็พร้อมแล้วล่ะเหมือนก็ให้รอไปนานๆคุณไม่โอเคคุณก็พร้อมจะทำให้ทุกอย่างให้มันชัดเจนลงไปนะคะอาจจะเป็นคุณเองนะคะที่จะเป็นคนแสดงตรงจุดนี้ก็ได้นะให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ว่าถ้าเขาอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ชัดเจนหรือทำอะไรที่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังทำให้คุณรู้สึกว่าเป็น toxic อย่างเงี้ยคุณก็พร้อมที่จะจัดการอะไรลงไปเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆเป็นเหมือนไพ่ judgment นะคะเป็นคำตอบที่ดีต่อใจสำหรับตัวตนของคุณแต่เมื่อคุณเหมือนกับพอทำพลังงานแบบนี้เข้าไปเนี่ยเกี่ยวว่าเขาเองก็กลัวนะคะที่จะเสียคุณไปก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นหนึ่งที่จะทำให้เขาเนี่ย เขาเรียกว่าตัดสินใจได้สักทีนะว่าจะยังไงนะคะจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เราจะเป็นแค่จะเป็นเพื่อนกันหรือว่าจะเป็นคนรู้จักคนสนิทเป็นแฟนเอายังไงก็ว่ากันมานะคะคุณเหมือนกับให้โอกาสเขาและลีลีรอมานานและช่วงนี้ก็คือว่าเป็นช่วงเวลาของความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นกับคุณแต่เหมือนที่บอกนะคะไพ่พลังงานดีๆเกิดขึ้นสูงมากอะค่ะก็บางทีการที่เราเข้มแข็งและมีจุดยืนในตัวตนของเราเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้คุณได้รับข่าวดีในเรื่องราวของความรักคนที่ยังระร้าระรังอยู่เนี่ยก็จะได้ตัดสินใจให้แน่วแน่แน่แท้นะคะว่าสิ่งที่ควรจะเป็นความรักเนี่ยนะคะนั่นคืออะไรนะเอาละทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาหน่อยนะจ๊ะตัวตนของเขาพลังงานของคนคนนั้นนะคะหรือเขารู้สึกยังไงคนที่คุณนึกถึงนะคะไพ่นะคะช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่ราชาถือไม้นะคะไพ่7ดาบนะคะโอ้ Ace of Cups นะคะไพ่6เหรียญแล้วก็ไพ่8เหรียญค่ะก็ต้องบอกเลยนะเก๋ว่าเขาเองเนี่ยต้องการความรักที่ดีมองหาความรักความสัมพันธ์ที่ดีที่คู่ควรนะคะคนที่ควรจะอยู่กับเขาหรือคนที่จะเป็นเป้าหมาย mindset อนาคตร่วมกันกับเขานะคะเก๋ว่าเขาเชื่อตรงจุดนั้นนะและถ้าเกิดเขาได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์อะไรกับใครไปแล้วโดยถ้าเขาเป็นคนนี้เข้ามาหาคุณเก๋ว่าลึกๆกับเขาก็อยากจะทำให้มันดีแล้วค่ะที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแต่มันอาจจะมีไพ่7ดาบยังดูเขาอาจจะไม่ไว้ใจคุณหรือไม่ไว้ใจตัวเองหรือยังมีความแบบสับสนงุนงงอยู่ในเรื่องราวของตัวเองอยู่ว่าจะเอายังไงดีบางคนหวงชีวิตโสดขึ้นมากระทันหันขึ้นมาซะอีกอะไรแบบนี้นะคะแต่เหมือนพอที่สุดแล้วเนี่ย เขาก็รู้แหละว่าอะไรที่มันควรจะคู่ควรกับเขานะคะสิ่งที่เป็นคนดีสิ่งที่เป็นดีๆคนที่มีความจริงใจให้กับเขาซึ่งเขาก็รู้ว่าคนคนนี้เป็นคุณนะคะไม่เคยทอดทิ้งเขาไปไหนนะคะให้แต่ไมตรีจิตที่ดีหรือบางทีมันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นที่ดีๆในเรื่องราวของความสัมพันธ์มาตลอดมันจะมีช่วงที่มีบททดสอบอะไรบางอย่างแต่พอเขาก็เลยมานั่งคิดตึกตรองแล้วเราก็อู้มันน่าจะไปต่อแหละนะคนคนนี้ต้องเป็นคนที่ คิดว่าควรจะไปต่อกับเขานะคะหรือว่าถ้าเขาเล็งคุณไว้แล้วเนี่ยเขาก็คิดว่าหมายมั่นปั้นมือเลยว่ามันต้องไปต่อในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์หน่อยนะภาพรวมความสัมพันธ์นะคะชีวิตของชาวกรกฎนะคะ มีไพ่8ดาบ2ดาบนะคะ Strength นะไพ่9ไม้ ไพ่ The World ค่ะโอ้อย่าไปเครียดเลยนะคะบางทีมันอาจจะมีเรื่องราวของแอบเครียดแอบกังวลนะ ไม่ต้องลังเลอะไรแล้วค่ะความเข้มแข็งนะคะพลังงานชีวิตของคุณเนี่ยสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยเพราะบางทีเราเป็นคนธาตุน้ำไงมันก็ชอบคิดกลับไปกลับมานะวนลูปอะไรก็แล้วแต่โอ้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะถึงมันจะยังไม่สมบูรณ์พร้อม 100% ในชีวิตตอนนี้แต่คุณมา90ละ90เต็มร้อยละนะไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่คุณทำงานอะไรอยู่คุณใช้ชีวิตยังไงอยู่นะคะคุณมีอะไรอยู่ตอนนี้สิ่งที่คุณ control อยู่ในมือคุณมันก็ยังเป็นไปตามนั้นแต่มันอาจจะยังไม่เต็ม 100% แต่ว่ามันเป็นพลังงานที่ดีอะค่ะเพราะไพ่ใบปิดคือไพ่ The World นะคะเรื่องราวของความสุขความสมหวังนะคะพลังใจพลังบวกพลังบุญนะคะหรือแม้กระทั่งสิ่งที่จะเป็นการสิ่งดีๆที่มาในชีวิตคุณนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นไปในทิศทางนี้เลยค่ะช่วงนี้นะคะคุณไม่ต้องถามใครนะคะคุณถามใจตัวเองเซนส์คุณก็บอกคุณได้นะว่าช่วงนี้ไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันน่าจะเป็นจริงนะแล้วหลายท่านหลายคนช่วงนี้นะคะเหมือนกับว่า อาจจะแบบแทบจะเขาเรียกว่าไงสนใจเรื่องราวของศาสตร์ความเชื่อต่างๆด้วยนะบางทีบางคนเนี่ยช่วงนี้แทบจะไม่ต้องพึ่งพานักโหราศาสตร์หรือหมอดูเลยนะคะชาวกรกฎบางคนก็อาจจะแบบสนใจทางศาสตร์นี้นะคะได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับศาสตร์ความเชื่อต่างๆแม้กระทั่งช่วงนี้หลายท่านหลายคนถึงกับขั้นดูดวงให้ตัวเองแล้วนะคะเหมือนอาจจะสนใจศาสตร์นี้อยู่ซึ่งเอ๊ะคำตอบก็อาจจะเป็นเหมือนที่เราคิดนะว่าอย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่เราหวังไว้ในหลายๆเรื่องนะคะในทางที่ถูกต้องในทางที่ชอบที่ควรเนี่ยมันก็ยังอยู่ในมือเรานะคะยังเป็นของเราอยู่ค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ